อะจืบ ครับผม มาปะกั๋นแถมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมอยู่ตี้ไหนนะครับ อาจจะอยากฮู้กั๋นนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ตี้น้ำตกแม่ยะนะครับ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่ บ้านเฮานะครับ ขึ้นจื้อว่าน้ำตกตี้นี่นะครับ งามที่สุดในภาคเหนือนะครับ บ่ก๊านใผนะครับ วันนี้เฮามาดูบรรยากาศน้ำตก มาดูวิวทิวทัศน์ของน้ำตกแม่ยะพร้อมๆ กั๋นนะครับ เฮาจะใจ๊เวลาเดินทางขึ้นไปสู่น้ำตกนะครับ ประมาณ 13 กิโล ตอนนี้เฮาจะเดินเท้าขึ้นไปกั๋นเลยครับ
13 กิโล ห้ามบ่ไปละ
แต่ก็แต่มันใช้เวลา 13 กิโล
13 กิโลห้าอย่าง
ไป ไปเลย ไปลุยกั๋นเลยครับ ไปดูบรรยากาศพร้อมๆ กั๋นครับผม ไป
ลุย
อ้าว เฮ้ย ซ้อนไปได้ไงน่ะ ไปได้ไง ฮะ นี่ขี้โกงนี่หว่า ไอ้หัวบ่าป๊าวหลอดซ้อนรถเครื่องมาปุ้นละ ต๋ายละหาได้เตียว ยุ่งเฮ้ย เดี๋ยวแอว เอ้ย น้ำตกตี้นี่เปิ้นหื้อถอดเสื้อผ้า เล่นน้ำได้ตวย
มันไปได้อย่างใด ถอดเสื้อผ้ามันอนาจาร
โอ้ เพาะไปเถียงพ่อปู๊นเลย ปู๊นเปิ้นจะถอด ปัว
อันนั้นมันละอ่อน
ตามาหันยะ ผมมาปะกั๋นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะเอาภาพบรรยากาศนะครับ งามๆ มาฝาก FC ทุกท่านเลยนะครับ นี่คือน้ำตกแม่ยะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ดู ผมเชื่อว่าภาคเหนือน่าจะงามที่สุดแล้วครับ มีบ่ฮู้จักกี่จั๊นนะครับ เดี๋ยวผมกับลุงชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเลย ลงเล่นนะครับ เก็บบรรยากาศดีๆ งามๆ นะครับ ฝากหื้อ FC ทุกท่านเลย เดี๋ยวจะหื้อลุงชัยนะครับ สไลด์ตั้งแต่จั๊นบนสุดนะครับ
นี่ยังเมา
ลงมาตังลุ่มเลย
เออ เมา
ครับผม โอเค เดี๋ยวเฮามาสัมผัสน้ำเย็นๆ กั๋นเลยครับ ป่ะ เล่นน้ำ
หามาเล่น
เออ มาเลย ครับผม วันนี้ผมจะปากู้คนนะครับ มาแอ่วมาผ่อน้ำตกแม่ยะ บรรยากาศตี้นี่ดีสุดยอดเลยนะครับ มาถึงผมบ่อู้หยังนักแล้วครับ หันน้ำตี้นี่งามเกิน น้ำตกมีหลายจั๊นขนาด นักท่องเที่ยวก็นักครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถอดเสื้ออาบเลย มาดูลีลาการเล่นน้ำของผม นี่ นี่ ก้อยๆ เอา นั่งลงไปก่อนครับ กั๋วมันผะเลิด กั๋วมันมื่นครับ น้ำตี้นี่เย็นสดชื่นขนาดครับ ใผตี้ยังบ่เกยมา ใผตี้ยังบ่เกยมาเล่นน้ำ มาแอ่วกั๋นนักๆ นะครับ สำหรับตี้นี่นะครับ อาหารก๋านกิ๋นเปิ้นก็นักขนาด เฮาสั่งตี้ร้านนะครับ ร้านเปิ้นก็เอามาส่งหื้อเฮาตี้น้ำตกเลย เพียงเที่ยวละ 20 บาทนะครับ มาผ่อเลยครับ หัวปอเปียะล้อมจ้อหมดครับ สำหรับวันนี้นะครับ ม่วนขนาดครับ ครับผม มาเลย หลังจากเล่นน้ำนะครับ มากิ๋นข้าวกั๋นเลย ครับ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มครับ อยู่ใกล้น้ำบ่ได้ครับ นั่งนอกๆ พุ้นครับ ชวนมาก็บ่มา จับไก่แหละ อันนี้เลยด้านหลังของผมนะครับ ประติมากรรมก้อนหิน ไอ้ ออกมาดูกันเลยนะครับ นี่หม่อมศักดิ์ศรีโพธิ์ทองกำลังทำอยู่นะครับ มาดูเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ มาดูครับ โอ้ อันนั้นสูงที่สุดเนอะ ดูครับ ดูครับ ดูความแปลก ความมหัศจรรย์ ดู ดู ที่สุดแล้วครับ โอ้ ลำบากลำบนขนาดอะ ขนาดบ่ได้กำสัมภาระนะ นี่หอบแค่สังขารอย่างเดียวนะ โอ้ โอ้ย ก้อย ก้อยไอ้เนอะ